สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน EP ที่ 147 นะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 นะคะ ID Line 0659741521 นะคะพี่สแกน QR Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้น้องมาเย็นเลยมาชมรายการที่ 447 นะคะพี่ รายการที่ 1 นะคะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ นี่น้องได้มาแบบนี้เลย พร้อมกรอบแบบนี้เลยนะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะ พี่น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ น้องต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ที่น้องไม่มีเก็บปลายทางน้องเจอคนปิดเล่นมาเยอะนะคะ พี่น้องเลยไม่ได้ทำเก็บปลายทางนะคะ น้องต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ วงนี้น้องเปิดไปที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะ พี่ ต่อไปรายการที่2นะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ พี่ นี่นะคะ นี่น้องได้มาแปลกๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ พี่น้องปรับกล้องแป๊บนะคะ พี่จะได้ชัดกัน นี่นะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่นี่นะคะ วงนี้น้องเปิดไปที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะ พี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อคล้ามนะคะ พี่นี่นะคะ น้องได้มาเลี่ยมเก่าแบบนี้เลย นี่นะคะ พี่ อันนี้เจ้าของบอกมานะคะ ว่าเป็นของหลวงพ่อคล้าม นี่นะคะ พี่องค์นี้น้องเปิดไปที่100นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ พี่เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะ น้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โอนยอดให้น้องวันนี้นะคะ พี่ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ พี่สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะต่อไปรายการที่4นะคะอันนี้จะเป็นสังกระจายนะคะ พี่นี่นะคะ น้องได้เลี่ยมมาแบบนี้เลย นี่นะคะ พี่นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่นี่นะคะวงนี้น้องเปิดไปที่100นะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่นี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ มีคราบขี้เบ้าคราบกลุ่มนี้เลย สวยๆเลยสภาพสมบูรณ์นะคะ พี่นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ พี่แคปเบอร์แคปรูปบอกเบอร์น้องให้ตรงนะคะ พี่เดี๋ยวน้องหาพระไม่ถูกองค์นะคะ พี่เดี๋ยวกลายเป็นปิดช้าปิดก่อนเขาแต่ได้พระที่หลังเขาอีกนะคะ พี่นี่นะคะองค์นี้เราเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ วงนี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ อันนี้น้องได้สมเด็จ อันเนี้ยน้องไม่รู้ทราบพิมพ์อะไรนะพี่นะ น้องเห็นแปลกน้องก็เลยเอามานะคะพี่ เนี่ยจะมีกระตุดอยู่ข้างหลังนะคะพี่เนี่ย นี่นะคะพี่ เนี่ยน้องก็เห็นของแปลกได้ที่ไหนอ่ะชอบเอามาด้วยลองเพราะน้องก็ไม่รู้บางทีพี่ๆบางท่านก็ทราบก็บอกน้องมานะคะ พี่ต้องขอขอบพระคุณนะคะ นี่นะคะพี่ วงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ อันนี้จะเป็นเดี๋ยว รายการที่ 8 อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ นี่นะคะมันได้มาเหรียญเก่าแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่แล้วคอยรับกันไปนะคะ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย วงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่แตกลายงาแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆอย่างนี้เลย พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามน้องได้นะคะ หรือจะให้น้องถ่ายรูปให้น้องยินดีนะคะ พี่สแกน QR code มานะคะ พี่เดี๋ยวน้องส่งรูปให้นะคะ นี่นะคะพี่ วงนี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่นี่นะคะ นี่นะคะพี่ วงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ อันนี้น้องไม่ทราบเลยพระอะไรนะคะพี่ น้องลืมเจ้าของบอกมาเหมือนกัน เดี๋ยวน้องบอกเนาะน้องจดมาในกระดาษนะพี่นะ น้องบอกแล้วขึ้นไลฟ์ทีไรลืมทุกที ไม่รู้เป็นโรคอะไร นี่นะคะพี่ อันนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ วงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ อันนี้จะเป็น กระตุดนะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลย น้องได้มาแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ อันนี้จะเป็น สังกระจายของกู่วัดขวางนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันไปก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะนี่นะคะ นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะพี่นะนี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จนะคะพี่ นี่เปียกทองแบบนี้มาเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องชอบของแปลกนะพี่น้องไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรยังไงนะคะพี่แต่เห็นส่องแล้วสวยเนื้อเก่าดีน้องก็เลยเอามานะคะพี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเหมือนน้องนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เราเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะน้องได้มาพร้อมแบบนี้เลย กรอบสวยเลยจะเหมือนซื้อกรอบได้พระแถมพระเลยนะพี่นี่นะคะเหมือนได้พระฟรีเลย นี่ องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะพี่ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดง นี่นะคะน้องได้เก่าๆมางี้เลย ใครปิด EP ก่อนไม่ทันมาปิด EP นี้ได้นะพี่นะน้องเพิ่งได้มาใหม่วันนี้นะคะพี่เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่20นะคะ อันนี้จะเป็น สมเด็จนะคะพี่ นี่ น้องได้มาแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ น้องบอกแล้วน้องชอบของแปลกเพราะน้องก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะพี่ วันนี้น้องรับมาอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ ไม่มีแล้วนะคะพี่ นี่ รอบที่แล้วมีคนปิดจางกันนะคะพี่ หลายคนเลย นี่นะคะ ใครน้องเลยเอามาใหม่นะคะพี่ มีองค์เดียวนะคะ ไม่มีแล้วนะคะพี่ เจ้าของบอกไม่มีจริงๆ รอบนี้ รอบหน้า นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่ 100 นะคะ สวยๆ กันเลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆ เก่าๆ แบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆ เก่าๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จ นี่นะคะพี่ เนื้อเขียวอย่างนี้เลย นี่นะคะ แต่น้องไม่รู้ว่าสมเด็จที่ไหนนะพี่นะ น้องเอามาเพราะน้องก็ไม่รู้เหมือนกันน้องก็ทดลองเอามาขายดูนะพี่ เผื่อพี่ๆ ท่านใดสนใจชอบ เพราะน้องก็ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรยังไงนะคะ เพราะข้างหลังแปลกแล้วน้องเห็นว่าสวยดี นี่นะคะ องค์นี้เราเปิดไปที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาเก่าๆ แบบนี้เลย ได้เลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เหรียญนี้ต้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ อันนี้จะเป็นกระตุดนะพี่นะ กระตุดเก่าเลยพี่ เนี่ย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ แล้วค่อยรับกันไปนะคะพี่ ไม่ชอบไม่เป็นไร ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะพี่ น้องขอให้ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ เผื่อ EP หน้าจะมีพระที่ถูกใจพี่ๆ นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ สวยๆ แบบนี้เลย เป็นพิมพ์มือรองนะคะพี่ นี่นะคะอ้วนล่ำเลยพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ สวยๆ แบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมเหมือนกันนะพี่แต่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆ เก่าๆ แบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่ 100 นะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆ แบบนี้เลย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะพี่นะ แตกลายงานแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่เก่าๆสวยๆเลยสภาพสมบูรณ์นะพี่นะไม่มีชำรุดตรงไหนอะไรยังไงนะคะพี่นี่นะคะ นี่องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่29นะคะ รายการที่29อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยเก่าๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะน้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่30นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะพี่สวยๆกันเลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่31นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่เลยปะ น้องก็ไม่ค่อยแน่ใจนะพี่นะ น้องก็ไม่ค่อยจะรู้จักพิมพ์ไม่มีบิ่นไม่มีชำรุดตรงไหนอะไรยังไงนะพี่นะน้องเอียงให้ดูแล้วนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะน้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่32นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่5ชายเนื้อเขียวสวยเลยเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่อ้วนล่ำเลยนะคะนี่นะคะพี่ องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อค้ามนะพี่อีกพิมพ์นึงนะคะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นพระทางนนทบุรีนะพี่นะนี่นะคะพี่ น้องจะได้มา2พิมพ์นี่นะคะพี่ นี่ องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่34นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ เป็นพิมพ์มือรอง นี่นะคะเนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่35นะคะ อันนี้จะเป็น สมเด็จนะคะพี่ นี่น้องได้มาอย่างนี้เลยนะพี่นะคนละพิมพ์นะพี่อันนี้ก็จะมีตุดกระตุดฟางข้างหลังแบบนี้นะ นี่นะคะพี่น้องมองเห็นไปเห็นกระตุดนะแต่ใช่ไหมไม่ใช่เนาะพี่เนาะเนี่ย นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ นี่นะคะเนื้อน้องเห็นเนื้อเก่าๆดีนะพี่นี่นะคะพี่ไม่มีบิ่นไม่มีชำรุดตรงไหนนะพี่นะ นี่น้องเอียงให้ดูเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่36นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ชอบองค์ไหนทักมาหาน้องได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติม เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้นะพี่นะ นี่นะคะพี่สภาพสมบูรณ์เลย นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่37นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่แคปรูปบอกเบอร์น้องให้ตรงนะคะ น้องจะได้หาสะดวกหาพระถ่ายรูปพี่ง่าย ๆนะคะ พี่จะได้ไม่สับองค์กันนะคะ นี่นะคะ ปิดพระน้ององค์ไหนส่งที่อยู่ทุกครั้งนะคะ พี่จะได้ถูกน้องส่งถูกนะพี่นะ อย่าส่งไปผิดที่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่38นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ลงรักนิดหน่อยนะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่39นะคะ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะพี่นะ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ พี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่40รายการสุดท้ายนะคะพี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะ นี่วันนี้น้องได้มาอีกองค์นะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยเลยนะพี่ นี่แปลกๆด้วยนะคะพี่ นี่ สมบูรณ์นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ วันนี้น้องขอจบ EP ที่147 ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ น้องขอฝากลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 นะคะ ID Line 0659741521 นะคะพี่ สแกน QR Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะพี่ เพื่อขอรูปเพิ่มเติม หรือสอบถามพระน้องได้นะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ EP ที่ 147 ไว้ณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ